สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
น้องมาจากใครไหนครับ
มาจากสนามนาได้ครับ
ฝ่ายโคสับอายุ วัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โนดปูตะวันครับ เขายาว
โน้ตผูตะวันหรือเจ้าเขายาวนะครับ
ครับผม
เข้าอยู่กี่ปีแล้วครับ
แปดปีครับปีแล้ว
น้องพอจะทราบไหมครับว่าเขาเป็นทายาทเขาตัวไหน
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะครับ เขาชนมากี่ครั้งแล้วครับน้อง
หกครั้งครับ
หกครั้งนะล่าสุดชนะให้ได้มาครับ
ชนะสายเก้าครับ
ชนะให้ตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีครับ
สิบเอ็ดสิบสองนาทีแล้ว
ที่สิบสองนาทีนะวิชาทางชนเป็นแบบไหนครับ
เรื่อยๆจุกยัดมัดเลียครับ
โอ้เลยเลย ให้น้องน้องชายเขาเดินแล้วเขาต้อครับ
เข้าเดิมครับ
เขาเดิมนะครับ ตอนนี้น้องทื่อวงงูของน้องสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งวันชนก็เกินร้อยแล้วนะครับ
กับผมเกินร้อยแน่ครับ
ให้น้องฟ้าไล่พระว่าไล่ถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามของของน้อง
อ่าควักตึงกาชวนว่าป่าตางมามาที่เดี๋ยวกองชวนผมได้กินมาม่าเนี่ยครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณครับข้อมูลนะครับครั้งนี้ข้อให้น้องโชคดีเอาเบียร์รับขายแล้วนะครับ
ครับผม
ครั้งหน้าผมจะไปเยี่ยมขอให้ในพระสมาชิกกดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ